ปูไปได้เลย unbox กันเลยนะครับ ของในหนึ่งกล่องนะครับก็จะมีขาโต๊ะนะครับ พื้นโต๊ะแถมกระเป๋าเก็บโต๊ะให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาลองกางใช้งานกันเลยนะครับ เดี๋ยวลองกางโต๊ะดูเลยนะครับผมกางขาออกก่อนนะครับ ยึดขาออกไปนะครับ แล้วก็ตั้งขึ้นมานะครับผม แล้วก็กางขาออกนะครับปึ๊บ แล้วก็กางแผ่นปูโต๊ะได้เลยนะครับ ปูไปได้เลย สีดำสองอันนี้จะเป็นที่ล็อกขาโต๊ะนะครับ แล้วก็หงายลงไปนะครับ แล้วก็กดล็อกกับขาโต๊ะไว้นะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับโต๊ะแคมปิ้งที่ผมสั่งมานะครับมีขนาดความยาวอยู่ที่ 120เซนติเมตรนะครับความกว้างอยู่ที่ 60 เซนนะครับความสูงอยู่ที่ 45เซนติเมตรนะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับผมนี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับแผ่นปูอันนี้เป็นเหล็กนะครับผมแข็งแรงอย่างดีเลยนะครับมีความหนานะครับส่วนขาตั้งนะครับจะเป็นเหล็กแข็งแรงอย่างดีนะครับสนใจกดสั่งซื้อตะกร้าหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยส่วนท่านใดมีข้อสอบถามเพิ่มเติมพิมพ์พูดคุยไว้ได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ